มาอันนี้ภาคคลิปภาคคลิปแรกก็จะขี้เกียจหน่อยนะจ๊ะ เร่งเวลาดีกว่า อันนี้เราเจอแมวใหม่นะ ไม่รู้แมวอะไร <coughs> เสียงเหียบ เอาไปห้องคลังอาวุธดีกว่า อันนี้ทัฟฟี่คือแฟรงกี้เป็นเพื่อนเราเอง ไปหยิบชีสแบบ มีคนหยิบไปแล้ว แมวมา เอาใจกันไปปลาใส่หน้ามันดิ เออ เอาเกาะก่อน โดนไฟช็อตอีกแล้ว เพื่อนหลุดอีกชีวิต กินยาล้างหน แล้วก็แป๊บ แมวมาอีกแล้ว มาบ่อยเลยวะเนี่ย ชีส มันมาก็หยุด ดันชีสต่อ เสร็จแล้วหนึ่งก้อน นี่ยังไม่เสร็จนี่หว่าใกล้ เอ้า ช่วยด้วย ช่วยด้วย โดนถูกอีกแล้ว แฟรงกี้ช่วยที แฟรงกี้มีไม่เก่งกลวยด้วยวะ เออไม่เก่งกลวยวะ <laughs> ไม่เก่งกลัว เอาน้ำยาดีกว่า มังไกไม่ชอบแต่ว่าก็ต้องดื่ม ไปดันชีสดีกว่า ตังไม่พอซื้อชีสอ่ะ เฮ้ย น้ำยาล้างหน ไปเก็บดีกว่า เอ้า ตก มาแล้ว ดันเนี่ย อ้าว วัดมา แมวโดนอีกแล้ว เอ้ยไฟฟ้า หมดยังดันต่อ <laughs> ช่วยบอทดีกว่า ได้คะแนนเล่น เอ้า ใส่เกราะให้หมด เหลือชีสอันเดียว ไปช่วยบอทเอาแต้ม โดนอีกแล้วสงสารแมว ไฟฟ้าเพื่อนช่วยด้วย บอทช่วยด้วย เอ้า <laughs> ปาน้ำแข็งว่าว ท็อฟฟี่ นึกว่าจะไม่โดนซะแล้ว ท็อฟฟี่จะหิวทำไมวะเนี่ย อืม ดิ้นได้สิบสามเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่หลุดหรอก เอ้า ท็อฟฟี่ไปไหนวะน่ะ อะไรเชื่อสิถูกแล้วต้องชนะไม่ชนะหรอกเชื่อสิ อืม ช่วยด้วย เอ้าปาน้ำแข็งใส่บอทอีกสุดยอด ไปไปไปกำแพงเปิดแล้ว เดี๋ยว อืม หาอะไรกินดีไหม ไม่ต้องหรอก หาอะไรกินดีกว่า กำแพงถูกทำลายไปนิดเดียว เอาเมียมาเก็บ เอ เอฟ เค เหรอหรือเปล่า ไม่รู้ ได้กับตักหนูน่ารักมาก ดิกดิก สุดยอด ได้เจอกัน เฮ้ย แมว เอ เอฟ เค เหรอ มันก็ปั๊มแต้มได้ไหมอ่ะ ปั๊มแต้มไง สุดยอดจริงๆ แมว เอ เอฟ เค ชอบจริงๆ อืม เดี๋ยวพังได้แล้ว ครึ่งครึ่งเปอร์เซ็นต์สั่งจานผลไม้มากัน เอ้า โดนตาบอด กินนม ปั๊มแต้มดีปะ ก็อยากปั๊มแต้มนะ แต่ขี้เกียจ ปั๊มแต้มดีกว่า เอาน้ำแข็ง สั่งอันนี้มาเลยแล้วกัน ปลาค่ะ <laughs> โดน โลโลเอา เอาออกได้แล้วเหรอ เดี๋ยวจุง เอ็ม วี พี คือใครหนอ เอ้ย แฟรงกี้เอง